หรือช่วยไปตามอาโจ้ทีได้ไหมว่าว่าทำไมห้องเนี้ยมันเปิดใช้บริการไม่ไล่ ห้องนี้มันเป็นห้องประจำของพวกอัวหรือก็รู้ดิ
ครับคือเอ่อเมื่อตอนหัวค่ำอะครับเอ่อเอ่อ ทีวีในห้องมัน พังครับเอ่อก็เลยทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรทั้งร้านเลยเอ่อใช้ห้องอื่นดีกว่าไหมครับ
อย่าทำให้อัวไม่ไล่หลังใจนะ
ครับ คือแต่ว่ามันคือ คือว่า
ก็นี่ไง น้องเขามาเปิดแล้วนี่ไง
ปิดไปแล้วนี่หว่าใครมามาเปิดวะ
หรือกล้าขัดใจพวกอ้วเหรอฮะ ระวังจะตายไม่รู้ตัวนะลือเนี่ยนะ ไปเข้าไปกันสองสองจ้ะมาเร็ว ไอ้ต้อย ครับ หรือไปดูนี่ทำไมทีวีมันดับอ่ะ เร็ว
ได้ครับสิ
ยืนนิ่งอยู่ได้ไอ้เวงหนีเอ้ย เสียอารมณ์อ่ะ
ไอ้เวรเอ้ยมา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 เดี๋ยวอ้วนทำเองน่ะ เด็กๆจ๋ารอแป๊บนึงนะ อาเตี้ย อ้วนเปิดปิดช่องอ่ะ เปิดไปช่องหนังผีเลย เออไอ้เต้า มาดูทีนะ
ไอ้ไปไปดูสิ ยืนนิ่งอย่างกับโดนผีหลอกอะเรื่องเร็วๆสิไปดู
ไอ้ต่อยไปดูเร็ว
ไม่ไปไม่ไป กูไปเอง
เออน้องแอปเปิลจ้าช่วยไปเปิดทีวีให้เฮียหน่อยได้ไหมจ้า
ได้สิคะ ช่วยหนูด้วย
เดี๋ยวเฮียจะช่วยหนูตลอดภาคการศึกษาเลยแต่ว่าหนูต้องเอาหัวใจให้เฮียคงเดียวนะ
อยากได้ใช่ไหมหัวใจอะ
อัวไม่เอาแล้วเว้ย
ช่วยหนูด้วย
ได้ เดี๋ยวไปตามคนมาช่วย ไม่ทันแล้ว
ผีหลอกเจ๊ ผีหลอกเจ๊มันไปไหนกันหมดวะ ทางไหนดี ทางนี้ดีกว่า
อ่ะหนีอะไรกันวะ
ไม่รอเจ๊เลยค่ะไปไหนเนี่ยทางนี้ดีกว่า
ช่วยหนูด้วย
ครับพี่โจ ตอนนี้ผีคุณเบลอาละวาดไปทั้งร้านแล้วล่ะครับทำไงดีครับพี่ ครับ
ไอ้ต่อยมึงดูแลร้านภาษาอะไรวะกลับบ้านไปเลี้ยงหมาไป
โอ้ย
รีบโทรหาอาจารย์คงสิ
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมจัดการโทรหาอาจารย์คงเดชเลยนะครับ อาจารย์คงอาจารย์คง
ช่วยหนูด้วย
เขาไปไหนกันหมดล่ะ เขาไปไหนกันหมดแล้วล่ะ ไปกันเถอะปะ
นี่มันยังมีคนที่เลวกว่าเราสองคนอีกวะท่านอาจารย์เพียร
โอ้โหป๋องพูดดีๆ เดี๋ยวมันจะเสียชื่อมาถึงอาจารย์เพียร
น่าจะเป็นโชคดีของเบลแหละ ที่เบลตามพนักงานของร้านนั้นคนหนึ่งมาที่นี่ แล้วนายสองคนเนี่ย ก็มีจิตที่สามารถเห็นวิญญาณได้ น่าจะเป็นเพราะว่าเราสามคนเนี่ย เคยผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วอ่ะ
และไอ้ที่มาเล่าเล่าให้เราฟังเนี่ยจะให้เราช่วยอะไรอ่ะ
อืม
คือ เบลก็แค่อยากจะให้นายสองคนอ่ะ ช่วยไปบอกเพื่อนรักของเบลคนหนึ่งให้หน่อย ว่าเบลอ่ะตายแล้ว
อืม
อ้าว แล้วเพื่อนรักกันทำไมมองไม่เห็นกันน่ะนี่ขนาดเราสองคนไม่รู้จักเธอเรายังมองเห็นเธอเลยทั้งๆที่ไม่อยากเห็นซะด้วยเนี่ย
อืม อืม
อืม
เบลคิดว่าแป้งเขาอ่ะเป็นคนประเภทที่มีจิตสูงมาก
อืม
แต่อย่างนายสองคนเนี่ย มันจัดอยู่ในประเภทที่มีจิตแบบ แบบต่ำอ่ะ ก็เลยสามารถเห็นวิญญาณได้
เฮ้ย
อืม
โดนผีหลอกด่าเลย
อืม เนาะ
รู้ตัวก็ดีแล้วนี่
อืม
ใช่เรื่องไหมเนี่ย
หมด หมดกันหมด ชื่อทรงชื่อเสียงอาจารย์เพียรที่บ่มมาหลายปีหมดกันวันนี้ยังกับโรคจิตเลยเดินคุมกันมาเนี่ย
โอ้ยเอาหน้าอย่าบ่นนะไอ้ข้าก็อายพอๆกับเองนั่นแหละ
โอ้โห
รีบเดินเถอะ
นี่คุณคุณเบลอ่ะโอ้ย เออคุณเบลไอ้สะพานอะไรอ่ะที่คุณบอกว่า คุณแป้งชอบมายืนทำมิวสิกอ่ะ
อืม
อยู่ไหนครับ
ความรักที่ยาวนานผ่านขวากน้ำกันมามากมาย ตอนนี้กำลังสลายในพลิบตา
เฮ้ย ป๋องคุณแป้งมาวะ
ใช่เปล่า
เฮ้ยใช่
เออมีคนเดียวสงสัยใช่มั้ง
ไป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 
เราเอง
คุณชื่อแป้งเป็นเพื่อนของเบลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่เว้ยใช่เว้ย
แป้งเราเอง
คือ ผมมีข่าวเรื่องเพื่อนของคุณมาบอกอะ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อน
แต่ คุณต้องทำใจดีๆนะครับ อ่ะป๋องจัดให้เขาซะหน่อยเว้ยหนึ่งสองสามได้ เฮ้ย
ไอ้โรคจิต
เฮ้ยโรคโรคจิตอะไรเล่า
ช่วยด้วยค่ะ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 
อะไรกันวะเฮ้ยอย่าโอ้โห
นี่ถ้าพวกนายสองคนยังไม่ไปอีกอ่ะฉันจะแจ้งตำรวจมาจับพวกนายนะจะบอกให้พี่ชายฉันเนี่ยเป็นตำรวจนะ
โอ้โหไม่ได้อยากมาแต่แรกอยู่แล้วคร
จุกั
บ
เช็ด นี่คุณ ถ้าคราวนี้เขายังไม่เชื่ออีกนะ คุณไม่ต้องมายุ่งกับผมสองคนเลยนะ สุดท้ายจริงๆ เอออะไรนะ อืม อืม โอ้ย จริงเลย นี่คุณ คุณเบลว่าฝากมาบอกว่า คุณจำได้ไหมไอ้ทฤษฎีการทำให้อึมอ่ะ ที่คุณเป็นคนต้นคิดอ่ะเอาทิชชู่ยัดหน้าอกอ่ะจำได้ปะ
ด่ากินส้มตำส้นเท้าเนี่ยพอได้แล้วอิ่มแล้ว
ฮะอะไรนะ นี่คุณ คุณจำได้ไหม ตอนคุณอยู่ป หก คุณแอบชอบครูพละอยู่คนหนึ่ง แต่มารู้ตอนหลังว่าเขาเป็นเกย์คุณก็เลยกลัวผู้ชายหน้าตาดีไปเลยจำได้ปะ
นี่ แสดงว่า นายสองคนเจอเบลจริงๆด้วยอ่ะ
เออสิโอ้ย
หรือว่า นายสองคนนี่แหละที่จับเบลไปใช่ไหมจับเบลไปเรียกค่าไถ่ใช่ไหม
โอ้ย
ไปกันใหญ่แล้วหนักกว่าเดิมอีก
โอ้ย อ่ามีอีกไหมฮะ เออ เออ เออโอ้ยยาวจังจำได้ไหมเนี่ย นี่ เบลยังบอกว่า คุณเป็นคนฉลาด เซนส์หรือลางสังหรณ์ที่คุณรู้สึกอะถูกต้องหมดเลย แล้วเขายังฝากขอโทษที่ไม่เชื่อคุณเรื่องพี่โจ้อะ
นี่ นั่นก็หมายความว่า